JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ แปลงนี้เป็นลักษณะตัวบ้านสไตล์ยุคเก่านะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ราคาก่อนรีโนเวทนะคะ ก็คือตามสภาพนะคะ 790,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 120 ตารางวา ที่ดินรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ติดถนนทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน กว้างมากค่ะทุกท่าน ที่ดินโฉนดนส4จนะคะ ตั้งอยู่ในเขตของชุมชนค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก มีโรงรถที่สามารถจอดรถได้ 2 คัน และจอดหน้าบ้านได้อีกหลายคันเลยค่ะ พื้นที่กว้างต่อเติมได้รีโนเวทได้นะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลสระโบสถ์ 3.2 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนสระโบสถ์วิทยาคาร 800 เมตร อยู่ใกล้เทศบาลตำบลสระโบสถ์ 500 เมตร อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอสระโบสถ์ 2.8 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น ปั๊มน้ำมันปตท. เจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้ 790,000 บาทตามสภาพนะคะ ก่อนรีโนเวทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดชมแปลงจริง โทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ